ขอเสียงปรบมือให้น้องลีโอหน่อยครับ วันนี้สนุกสนานมากกับน้องลีโอแล้วก็แดนเซอร์นะครับผม และช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณแม่ๆแฟนคลับทุกท่านนะครับผมที่รักในน้องลีโอนะครับผมช่วงนี้ถ่ายรูปได้นะครับผม เต็มที่ได้เลยนะครับผมช่วงสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม
คุณยาย แม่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 หันทำกล้องนู้นเลยนะคะใครจะถ่ายหันกล้องทางนี้นะคะมันจะได้ไวขึ้นนะคะแม่ ขอทางเดียวนะคะ
ยังไงก็ฝากติดตาม ผลงานของน้องลีโอด้วยนะครับผมเรื่อยๆไปนะครับผม
นู่นไงก็ลูกถ่ายอยู่นี่คะแม่เข้าไปได้เลยจ้า
สำหรับวันนี้ก็ สนุกมากนะครับ
น้องเขารอ standby ถ่ายอยู่แล้วนะคะแม่ใครจะเข้าไปถ่ายถ่ายได้เลยนะจ๊ะ หันกล้องแนวเดียวเลยนะคะมันจะได้ไวขึ้นนะคะ แม่วิไล มองกล้องแนวเดียวเลยนะคะจะได้ไวขึ้นเนาะ
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ เสร็จงานก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม
แม่ตุ๊กเข้าเลยค่ะแม่ตุ๊กเข้าเลย แม่แม่พักผ่อนแม่เข้าก่อนน้ำถ่ายลูก
ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันนี้ ก็เป็น
แม่ตุ๊กหันหน้าเลยค่ะแม่ตุ๊กหันเลยค่ะ
งานคล้ายวันเกิดของแม่เพ็ญนะครับผม
หันนู่นเลยค่ะหันนู่นค่ะหันนู่นค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับค่ำคืนนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็ถ่ายรูปกันได้เรื่อยๆนะครับผม ฝากติดตามผลงานของน้องลีโอด้วยนะครับผมจะมีผลงานให้กับทุกคนมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับปีนี้นะครับผม
มองกล้องเลยนะคะมองกล้องนู้นเลยนะคะแม่จะได้ไวขึ้นใครจะถ่ายอะพี่ไปถ่ายทางนู้นกันเลยนะคะจะได้มองแนวเดียวกัน
เชื่อว่าแม่ๆทุกคน ยังคงต้อนรับน้องลีโอนะครับผม แล้วก็ส่งน้องลีโอให้เป็นซุปเปอร์สตาร์อีกดวงหนึ่งนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับ วันนี้ก็ขอให้แม่เพ็ญมีความสุขมากนะครับผมสำหรับ วันเกิดปีนี้นะครับผม คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับรวยๆสวยๆขึ้นไปนะครับผม มีงานก็ติดต่อน้องลีโอกับแดนเซอร์ได้นะครับผม
ใครจะถ่ายเข้าไปเลยค่ะแม่เข้าเลยนะจ๊ะจะได้ไม่ช้านะคะ
เต็มที่จัดเต็มให้ทุกงานครับ
พี่น้ำถ่ายเลยพี่น้ำ แม่มองกล้องโน้น
แม่ๆถ่ายรวมกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวน้องจะถ่าย 3-4 รูปนะครับผม ถ่ายกับแม่ๆได้เลยนะครับผมแม่น้องลีโอครับเดี๋ยวถ่ายกับแม่ๆดีกว่า เนาะ
โน่นหนูมองโน่นลูกหนูมองโน่นลูก
ถ่ายแบบว่า รวมกันหมดทีเดียวเลย ให้น้องอยู่กลางเซลฟี่นะครับผม เรียนเชิญแม่ๆมาถ่ายรูปกับน้องได้เลยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม ฝนตกไม่ใช่อุปสรรคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น น้ำมนต์มาอวยพรให้กับแม่ๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเชิญแม่ๆทุกคนถ่ายรูปครับผมด้านหน้าเลยนะครับผมยิ้มเลยนะครับผมเยอะๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับผม วันนี้ก็เป็นพิธีกรจำเป็นนะครับ แม่ๆยืนข้างหลังน้องเลยครับผมปีกน้องบังนะครับ น้องลีโอต้องนั่งไหมนะโอเคถอดปีกก่อนได้เชิญแม่ๆถ่ายรูปกับน้องได้เลยนะครับถอยหลังไปนิดนึงครับแม่ๆครับ ถอยหลังไปด้านหลังนิดนึงนะครับตอนนี้กล้องจับไม่หมดนะครับ เห็นชัดทุกคนเลยครับแม่ๆยิ้มทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับเตรียมตัวถ่ายรูปนะครับ
แม่แม่เข้าไปเลยรวมตัวกันทางโน้นเลยค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยครับสำหรับ รางวัลน้ำใจที่มอบให้น้องลีโอแล้วก็แดนเซอร์นะครับผม เชื่อว่าความสนุกก็ยังไม่หมดในงานต่อๆไปนะครับ พวกเราจะเป็นที่ทำงานที่ว่าโบกไม้โบกมือได้ครับแม่ๆครับเตรียมตัวนะครับหนึ่ง จัดเลยครับใครยังไม่ได้เข้าครับหนึ่งสองสามครับยิ้มได้ครับเสียงด้วย ขออีกรูปครับ mini heart ครับดังๆหนึ่งสองสามเย้ อีกรูปครับอีกรูปครับใครไม่เห็นนะครับชูไม้ชูมือได้นะครับข้างหลัง หนึ่งสองสามเย้ โอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางสวัสดิภาพนะครับผมเจอกันใหม่งานหน้านะครับผม ตอนนี้น้องๆก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ
ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะแม่ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ